มาโบโลนี่แพงสุดเลยป่ะพี่
ไม่อะมันก็มีหลายยี่ห้อแพงกว่านี้อีก
แล้วแม่งต่างกันไงอะ
มันหอมกว่า
เออหอมจริงด้วยวะ
มึงนี่ก็เพี้ยนเนอะ ไม่ดูดแต่มานั่งดม
ไอ้เหี้ยพี่นานๆมาที อู้งานนิดหนึ่ง
มา มาเปิดเพลงคนละเพลง เริ่มที่กูเลย
แม่ง แก้งานจนจะอ้วกอยู่แล้ว ถ้าคราวนี้ edit อีกกูคุยเลย คือแบบกูไม่อยากบอกใครเลยนะเว้ยว่าแม่งเป็นงานกูอะ คือแม่งไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วอะจะใส่ชื่อกูไปทำไมวะถ้ากูไม่ได้เป็นคนทำแม่งไม่ใช่งานที่น่าภาคภูมิใจ
แล้วมึงคุยกับพี่เขายังอะ
คุยแล้ว แต่บางทีกูก็คิดนะเว้ยว่าหรือเราแม่งไม่เก่งจริงๆวะงานแม่งก็เลยไม่ผ่าน หรือว่าแม่ง อีโก้วะไอ้เหี้ยแม่งปัญหา Gen Y สัสๆเลยนะเว้ยแบบที่เขาบอกว่า Gen Y จะอีโก้อย่างนั้นอีโก้อย่างนี้กูไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอกับตัว
แต่มึงการมีอีโก้มันก็ไม่ได้แย่ปะวะ หรือมันแย่วะ คือจริงๆอ่ะกูว่ากูไม่ได้เป็นคนมีอีโก้อะไรขนาดนั้นนะเว้ย แต่มาให้เนี่ย กูแม่งโดนลดอีโก้ลงมาเยอะเลยว่ะ หรือแม่งนี่คืออีโก้วะ
เออว่ะ เอาจริงป่ะมึงขนาดออฟฟิศที่นี่แม่งชิวๆนะเว้ยแค่แม่งยังเป็นกันขนาดนี้ถ้าเราไปเจองาน salaryman ของแท้จะเป็นยังไงกันวะ
ตายห่า ถ้ากูต้องทำงานเหมือนเดิมนะเว้ย สมมุตินะ กูทำที่เนี่ยสักสี่ห้าปีอะมึงเฮียไม่เอาแล้ว กูออก
แต่งานแบบมนุษย์เงินเดือนมันอาจจะดีก็ได้นะเว้ยแค่แบบแม่งก็ชิวๆอ่ะทำทำแล้วก็จบไปทำไมไม่ชอบกันวะ
ก็พวกเราแม่งเรื่องมากว่ะ
เฮ้ยพี่ขอเปลี่ยนเพลงได้ปะ เพลงฝรั่งหน่อย I follow อ่ะรู้จักว่าพี่
เออเออเคยได้ยินอยู่
แล้วนี่พี่ทำงานนิตยสารต่อปะหรือว่าจะทำนิติอะ
กูเหรอ คงไปเรียนเนต่ออ่ะ เนี่ยแค่นี้นะเว้ย กูบอกแม่ว่า กูจะเรียนต่อเริ่มทำงานปีหน้า แม่กูยังช็อกเลย มึงรู้อะไรปะ เพื่อนที่คณะกูนะเว้ยแม่งเรียนต่อกันหมดแล้วเว้ย ในขณะที่กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะทำเหี้ยอะไร แม่งโคตรเหี้ย
แล้วมึงไม่คิดจะทำอะไรที่มึงชอบเหรอวะ
ไม่รู้ดิ กูยังไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไรอ่ะมึง แต่ งานนิติกูก็ชอบนะเว้ย กูอาจจะไป ประจำตามศาลต่างจังหวัดแนวเนี้ย ขอไฟหน่อย ตอนเนี้ย พวกเราเหมือนเดินมาสุดทางแล้วเปล่าวะ แล้วข้างหน้ามันเป็นหมอก แต่ก่อนอะเวลาต้องตัดสินใจอะไรอะ มันเป็นทางแยกอะมึง จะมีสองทางหรือสามทาง เหี้ยแต่ตอนเนี้ยทางข้างหน้ามันเป็นป่าอืม แล้วกูต้องสร้างทางของตัวเองอะ โอ๊ย กูยังไม่ต้องการกำลังใจขนาดนั้น
เคยคิดถึงตอนเวิร์กช็อปอะพี่ที่ต้องออกไปพูดอะ ตอนนั้นเราจะพูดอะไรกันวะ
บอกว่าอย่าสมัคร
เฮ้ย
ไม่เว้ยถึงตอนนั้นเราก็จะพูดแต่อะไรดีๆเพราะเราแม่งก็ลืมมันไปหมดละ
เฮียทั้งที่ตอนนี้แม่งกดด่าชิบหายอะ ตอนนั้นเราจะลืมหมดเลยเหรอวะ
แม่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์ปะวะที่คนเราจะจำแต่เรื่องดีๆ
แล้วถ้าเรื่องแย่ๆแม่งเท่ากับเรื่องดีๆอะ เราจะลืมทุกอย่างไปหมดเลยเหรอ
มึงก็รู้รอดูตอนนั้นอะ
ไปไหม ไปทำงานที่พวกรัก
พอฝึกงานจบนะ วิวที่กูจะจำได้ชัดที่สุด คือตรงเนี้ย อะไรคือการที่กูรักที่สูบบุหรี่ในออฟฟิศมากที่สุดวะ
เออกูด้วย
Lost and alone, no, you're sinking like a stone. Carry on. May your past be the sound of your feet upon the ground and carry on.